สวัสดีครับพบช่อง Buabucha Hahay นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Raji สาวน้อยนะครับ ผู้พิทักษ์โลกนะฮะ เดี๋ยวรู้เหตุการณ์กันต่อเลยนะ
The Trishul should be wielded by a god, not a street performer.
วันนี้ไม่ใช่เส้นทางธรรมดา แน่นอน
Who is she? A performer? A nothing. Who lost her brother. She will fail, and the world will fall.
นี่มันอยู่ในโลกแห่งความตายหรือเปล่าเนี่ย
On her She lost Golu
น่าจะเป็นโลกแห่งความตายนะ ครับ
How can she hope to protect him now?
ตอนนี้ Raji เองก็ยัง งงๆกับเส้นทางนะครับ
Didi,
You lost me before, Didi.
I don't know if you can save me.
โอ้
There's no time.
Please don't lose me again.
โอ้โอ้ตรงนู้น
Please, sister. I need you.
I'm here.
I hope you can reach me.
นั่นนะฮะ
Raji?
I need you.
โอ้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 
Can't you find me?
Find
Maybe you are strong.
เออ เออเฮ้ย โอ้โหโดดพลาดทีเดียวตายเลยนะครับ อ้าวโดดไปหา Raji ก็ไม่ได้ เอ้ยโดดไปหาลูกน้องชายก็ไม่ได้นะครับ เอาใหม่ นี่แหละคือความยากของการกระโดด มันมึนครับ โอ้โห เอาใหม่ พื้นกระโดดมันมึน โอ้ อ๋อ มันเอียงซ้ายเอียงขวา ต้องรอมันจัดลำดับดีๆก่อนแล้วค่อยโดดนะครับ เนี่ยได้ละ
Why are we so far apart?
You lost me before, Didi.
เนี่ย ตรงนี้โดดได้
Didi,
Please don't lose me again.
โอ้โห
I don't know if you can save me.
เดี๋ยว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  โดดด้านนี้ อย่างนี้ล่ะ อึ๊บ เออ อึ๊บ เออ
Didi, I'm here. Oh, my sister.
You lost me before, Didi.
I hope you can reach me.
Think you will reach me in time.
Please don't lose me again.
โอ้โหเสียงกูรูนะครับ
Try.
คอยพร่ำบ่นนะฮะ นี่ไงนี่ไงประตูประตู ตรงนี้ละ วิ่งไปเลย Raji สู้ กูรูอยู่นั้น เห็นไหม เงาของกูรู ใกล้แล้ว เจอแล้วกูรู เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Careful, Bhai! Be careful!
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้า โดดตายเล่นยังไงนะเดี๋ยวก่อน <laughs> งงเลยครับตอนนี้ ต้อง balance ตัวเหรอ อ๋อฝั่งนี้เป็นกูรู ฝั่งนี้เป็น Raji นะครับ อันนี้กูรูต้อง balance ก่อน โอเค อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้วิธีก่อนใช้วิธีก่อน balance balance ก่อน balance ก่อน เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  นี่ก่อน ขึ้นอย่างนี้ก่อนนะครับให้มันเอ็นก่อน เอ็นขึ้นก่อนเออเออนั่นละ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  นั่นละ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  เอ้า โอ้ยากตรงนี้นะครับต้อง balance ทั้งคู่นะครับให้เจอกัน เอ้า ไม่ใช่เหรอ อ๋อไม่ใช่เจอกันนะครับเข้าใจละต้องลงไปข้างๆนี่ไง นี่ไงเออ แหมตอนแรกนึกว่าให้มาจับมือกันนะครับ ว่าเกมมันแปลกๆให้จับมือกัน อ่ะ ลงมาเลยทั้งสองคนกูรู้ไหม มาเจอกันละ มาพี่กับน้องเจอกันแล้วนะครับ มาล้านกันหน่อยมาล้านกันหน่อยเออ เจอกันแล้ว ฟื้นแล้วนะครับ
The mystic chieftain warned her.
นะครับ หัวหน้าพ่อมดนะครับ
Their enemy was Mahabalasura, the outcast,
วอนนะครับเตือน นางเอกนะครับ
the most powerful mystic
ว่าโอ้ศัตรูเธอคือ มหาบาสุระเลยนะ
ever born.
เป็นคนที่มีพลังเวทมนต์สูงที่สุดตั้งแต่ไอ้นี้เลยครับ มีโลกนี้มาเลย นี่จอมมารมหาบาราสุระนะครับ
The scroll that he had stolen held a mantra to rip open the gates
ตอนนี้ คัมภีร์เวทมนต์ได้เอาไปแล้ว โอ้จะ เปิดเกต
of the Dev heavens.
โอ้จะเปิดเกตเพื่อเปิดประตูสวรรค์เลยนะครับ จะไปบุกสวรรค์แล้ว เนี่ย
Raji was the only one with the power to stop him
ตอนนี้มี Raji คนเดียวนะครับที่พลังที่จะหยุดเขาได้นะฮะ
before he tore apart the world.
เอาละ นี่ อึดจริงๆครับ จะตายหลายรอบแล้ว ยังรอดมาได้ Raji โอ้ นี่มันทะเลทราย อื้อหือ ทะเลทรายรกร้างเลยนะครับ มองไปไกลสุดลูกหูลูกตา มีเพียงหาดทรายทะเลสายลม <laughs> แต่ไม่ใช่สอง เรานะครับ
So this is where they sent me.
นี่เหรอ
This can only be the deserts of Thar.
นี่มันแค่ทะเลทรายทานี่นะ
How will I find the gate?
แล้วจะหาเกตได้ไงล่ะ
This place is said to be infinite.
มันดูมันไม่สิ้นสุดเลยนะเนี่ย
Yet she will find it. And she will face Mahabalasura. And she will overcome him.
โอ้ยต้องเอาชนะมหาบารสุราให้ได้นะครับ
He's full of tricks, that one. I believe he has a deeper strategy. Raji must be careful, but she must also be swift.
เอาละ ตรงนี้แหละประตู รูปปั้นอ่ะเจอละทางนั้นไง ไปเลย Raji
There, in the far distance. That is the gate, I'm sure of it.
เฮ้ เห็นประตูทางเข้าแล้วนะ
I need not have worried. These mystics know what they're about. Indeed, there they lie. The gates to Devbhumi. This is so strange.
นี่มันแปลก จริงๆ
I have walked here before.
เหมือนฉันเคย เดินที่นี่มาก่อน
Have I not? What is this place?
สถานที่นี้มันคือที่ไหนกัน
Why does it feel so familiar?
ทำไมถึงคุ้นเคยอย่างนี้ ทำไมถึงรู้สึกคุ้นเคยนะครับ อืม เข้ามาข้างในเลยนะครับ เอ๊ะ เปลวเพลิง นี่
One last blessing, my child, before you face your foe in battle.
เรียบร้อย ดูมีของไหม
War is my domain, and you are now no stranger to it. But may my words strengthen your bones.
มาต่อเลยนะครับ
May they armor your skin
ฮึบ
and grant might to your limbs.
ฮึบ อืม
And know that I am proud, for your heart is already
โดดนี่ก็ตายเลยครับตอนนี้
as strong as can be.
เดี๋ยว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 ฮึบโอเคฮึบอันนั้นนั่นนั่นอื้อหือมือโบราณนะครับนั่นอื้อหือ
A stairwell in an infinite desert. At its base, a shining tree. I have seen all this before. Somehow, it feels like a part of me.
It is all I may do at this place, in this time.
Thank you, Lord Vishnu. You grant a gift of most celestial power.
Mahabalasura is no weakling. Let us hope it will be enough.
นี่นี่มีทางเดินผุดขึ้นมาให้เราเดินนะครับโหมีจักรโหสุดเท่อาวุธใหม่เหรอเนี่ย
Surely this is the Sudarshan Chakra.
จักรานนะครับ
How could one such as I be so blessed? Lord Vishnu must be watching over me.
โอ้หลอดพิษณุนะครับ
And my enemy must be strong enough to trouble even the gods.
เทพเจ้าพิษณุ ให้กงจักรเรามานะครับ
But what else can I do?
I must stop Mahabalasura.
ต้องหยุดมหาบาราสุระให้ได้
There. True bravery is only ever found where fear is strongest.
I have never doubted her courage, but I hope she will be in time. This shall play out as it should.
นี่ โอ้โห
We can only wait now and watch.
อย่างเท่ เรามีจักรนารายณ์แล้วนะครับตอนนี้ ลองเข้าไปดูสิมันเข้าไปได้ นี่ โอ้โห
Thank you, Lord Vishnu. She wields the chakra as one born to it.
The chakra is bound to the heart of its wielder. If your heart is pure, it will act as an extension of your will. If your heart is corrupt,
นี่ ขนาดศัตรูนะครับ
it will destroy you.
โอ้โห โอ้โห นี่อะไร มีเหมือนมีไฟ ไม่ได้นะครับ ไม่เกี่ยว ไป อื้อหือ เป็นไงล่ะ หมด เริ่มใช้คล่องแล้วนะครับ โอ้โห นี่ไงล่ะ เอาเซ่ เอาเซ่ นี่ นี่เป็นไงล่ะ หมดยัง เรียบร้อย อื้อหือ โอ้โห เมืองเทพเจ้านะครับ เจอกันหน่อย
Finally,
ในที่สุด Raji ก็มา พบกับ MAHABARASURA อีกทีนะฮะ
Raji faced Mahabalasura,
เผชิญหน้ากันแล้ว
and he revealed the extent of his power.
โอ้ยเขาถอดชุดก็ออกแล้วครับ เพื่อพยายามพลังที่แท้จริงออกมา
She must call upon everything that she had learned to defeat him.
ตอนนี้ Raji จะใช้พลังทั้งหมดที่มีนะครับ โอ้ โอ้
You are the poor sister.
ลบลบ
I am sent by the gods themselves to stop you.
ลบลบ นี่ไง อือหือ อือหือ อื้อหือ อื้อหือ
Will be to the devil. I will make them pay.
ปิดวุฒก่อน
I will not let you win.
โอ้โห อือหือ อือหือ
Die, insignificant
ไม่สู้ไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ โอ้ โห
I have the gods at my side.
โอ้โห ใช้กงจักรอย่างเดียวนะครับตอนนี้ อือหือ
Give up this fight, for I will not.
โอ้โห โห อะไรกันเนี่ย อื้อหือ โอ้โห พระเจ้า มาเลยครับ
Why should the world die for your vengeance?
อื้อหือ อื้อ โอ้โห โอ้โห
Know when you're beaten.
ชนะแล้ว โอ้โหรวมพลังนะครับ โอ้โหโชลิวเคน ศัตรูเพียบเลยอะ
Her enemy had copied himself.
ตอนนี้นะครับ
Mahabalasura was on every side.
ตอนนี้มหาสรัตอยู่ทุกๆมุมทุกๆด้านเลยนะครับ แยกร่างออกมานะ ครับ
Raji could not see the truth,
ตอนนี้ Raji ไม่รู้ว่าตัวจริงคือ
that this was just a diversion.
ใครนะครับ
Mahabalasura had escaped Raji and stood at the gates,
ตอนนี้มหา บาราสุระได้หลบหนี Raji ไปแล้วนะครับ เข้าไปที่ประตู
reciting the mantra.
เรียกว่าประตูมนตรานะครับ
But why?
แต่ทำไม
And then,
แต่ แล้วนะครับ
another voice took up the chant.
อ้าว เธอกูรูอยู่นี่ล่ะ
Golu. It was too late. Although Raji still fought, the gates to the Dev heavens now stood open.
แต่สายไปแล้ว โอ้โห
Mahabalasura's design had come to pass,
กำลังสู้ กับตัวปลอมอยู่เลยครับ
and Golu had been the key. Now what horror would be unleashed on the world?
Raji Raji นะครับ ใครอะ Raji เจอแล้วนะครับ กูรู เจอน้องชายแล้ว ท่านพี่ กูรู โอ้โห พี่น้องเจอกันสักที โอ้โห จบเลยนะครับ เกมนี้นะครับ ในที่สุดนะครับ Raji ก็เอาสามารถเอาชนะนะครับ มหาบาราสุระได้นะครับ แต่ว่ามหาบาราสุระก็ได้หลบหนีไปนะ นะครับ จบละ ดูนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ใช้ของอะไรเพิ่มไหม ดูสิ เป็นเกมสั้นๆนะครับ แต่ก็สนุกดีนะฮะ โอ้เล่นใหม่เลยเหรอ โอ้เล่นใหม่เลยนะครับ โอ้เล่นใหม่หมดเลย
Golu! Golu!
โอ้ คือการเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
Sorry, bhai.
เป็นเกมที่สนุกดีนะฮะ มีเรื่องราวเกี่ยวกับพวกพระเจ้าด้วย
What is this place?
นะครับ โอ้โห เราได้อาวุธตั้งแต่ตอนต้นเลยครับ นี่กงจักรนารายณ์นะครับ
She is so young.
อื ม ครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
Child,
เพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
remember Shiva's words.
นะ ครับ
It is so much weight to put on the shoulders of a mortal.
แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าในเกม หน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
Is this what